Hello everyone. Today I will practice talking to my little kid. สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้KhunYaTuaLekจะมาฝึกคุยกับหลานตัวน้อยนะคะ เนื่องจากKhunYaTuaLekเห็นว่าการฝึกพูดเป็นเรื่องสำคัญมากในการที่เราจะสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้นะคะ คุณย่าก็เลยคุยกับหลานตัวน้อย ซึ่งเขาก็ยังพูดไม่ได้นะคะ เราจะพูดกับตัวเองก็ได้นะคะ แต่ต้องออกเสียงนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการฝึกทักษะการพูดของเราค่ะ คลิปนี้เราจะมีซับขึ้นให้นะคะ ซับที่เป็นประโยคหลักๆขึ้นให้ แล้วก็มีคำแปลนะคะ มีอธิบายประโยคบ้าง แล้วก็มีอธิบายคำศัพท์นะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ Hello baby. สวัสดีที่รัก
Why do you wake up so early? Why did you wake up so early?
ทำไมหนูตื่นเร็วจัง Wake up ตื่น So มาก Early เร็ว I'll give you some bananas. I'll give you some bananas.
Ah. Ah.
I'll give you some bananas. I'll give you some bananas. ย่าจะให้หนูกินกล้วยนะ I'll give you ฉันจะให้คุณ some จำนวนหนึ่ง ให้เพื่อนๆสังเกตว่าการที่เราจะให้สิ่งของอะไรใคร เราจะเอาคนขึ้นก่อนนะคะ แล้วก็เอาสิ่งของตามมาทีหลังนะคะ ในที่นี้เราให้กล้วยใช่ไหมคะ เราเอากล้วยไว้ทีหลังนะคะ และการที่กล้วยเติม s ก็เนื่องจากว่ากล้วยอาจจะมีหลายลูกนะคะ คำว่า some ก็คือจำนวนหนึ่งนะคะ ซึ่งมากกว่าหนึ่งนะคะ
Alright? <laughs> Alright? <laughs>
Do you like bananas, right? Do you like bananas, right? Do you like bananas, right?
Ah.
หนูชอบกินกล้วยไหม ให้เพื่อนๆสังเกตว่าประโยคนี้เป็นโครงสร้างเป็นประโยคบอกเล่า แต่ละว่าเราเติม right ข้างหลังนะคะ และมี question mark มันก็เลยเป็นคำถามนะคะ
Yeah, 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 I know. I know you like bananas. I know you like, yeah, I know you like bananas.
ย่ารู้ว่าหนูชอบกินกล้วย
Today I will give you a lot of bananas. Today I will give you
A lot of
banana. <laughs>
วันนี้ย่าจะให้หนูกินกล้วยเยอะๆเลย A lot มาก
Come on, let's eat. Come on, let's eat. Come on, let's eat. Let's eat. Come on, come on, let's eat. <laughs>
มา มากินกล้วยกันนะคะ
Is it delicious? Is it yummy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 ? <laughs> Is it yummy? All right.
อร่อยไหมคะ Delicious อร่อยมักใช้กับคนที่โตๆแล้วนะคะ Yummy อร่อยมักจะใช้กับเด็กๆ Don't play while you are eating.
Don't play while you are eating. Don't play while you are eating. <laughs> Don't play while you are eating. <laughs> Uh, okay. Don't play while you are eating because you could choke. You could choke. You could choke. <laughs>
อย่าเล่นขณะที่กำลังกิน เพราะหนูจะสำลักได้ Don't play อย่าเล่น While ขณะที่ you are eating คุณกำลังกิน You could choke คุณจะสำลักได้ Choke สำลัก That's enough because you've eaten a lot. That's enough because you've eaten a lot.
Yeah. That's enough because you've eaten a lot. Yeah. <laughs>
That's enough. That's enough.
Because you've eaten a lot.
That's enough because you've eaten a lot.
<laughs> No, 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 no.
พอแล้ว เพราะว่าหนูกินมากแล้ว That's enough. พอแล้ว Eaten กินเป็นช่องสามของ eat A lot เยอะ You've eaten a lot. คุณกินมากแล้ว ให้เพื่อนสังเกตนะคะ You've มาจาก you have นะคะ have บวก verb ช่องสามคือ eaten ในที่นี้แปลว่ากินแล้วนะคะ
Don't play while you are eating. <laughs> All right. All right, all right. Say goodbye, baby. See you again in the next video. Bye. Yeah. Bye. All right. Say goodbye, baby. Say goodbye. Goodbye. See you again in the next video. Bye. <laughs>
ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมและรับฟังและร่วมฝึกไปกับคุณย่าตัวเล็ก แล้วพบกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณย่าด้วยนะคะ บ๊ายบาย